สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าสุดแสนจะเสียดายครับ เมื่อทีมวอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายกับเบลเยียมไปอย่างหวุดหวิด 2-3 เซตในศึกเนชั่นลีกน่าเสียดายอย่างยิ่งครับ ซึ่งสาวไทยของเราเองสามารถสู้กับเบลเยียมได้อย่างสนุกสุดมันสุดๆ ซึ่งวอลเลย์บอลสาวไทยขึ้นนำไปก่อน 2-1 เซตครับหลังจากนั้นเบลเยียมมาตามตีเสมอ 2-2 เซตและในเซตสุดท้ายแต้มมาเสมอกันที่ 13-13 แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเบลเยียมปิดเกมเฉือนเอาชนะไปได้ 3-2 เซตและหลังจากนี้ครับคือคอมเมนต์จากต่างชาติครับไม่ว่าจะเป็นตุรกีหรือว่าเป็นบราซิลหรือเป็นญี่ปุ่นครับหรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ครับที่คอมเมนต์เข้ามากับแมตช์การแข่งขันที่ไทยพ่ายกับเบลเยียมไปซึ่งแฟนตุรกีก็บอกว่าการแพ้การชนะเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งสำคัญคือไทยเนี่ยจะต้องมั่นคงเราเองก็แพ้จีนแต่นี่ไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่งส่วนแฟนเกาหลีใต้ท่านหนึ่งมาบอกว่าไทยเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันกับญี่ปุ่นแล้วไทยเหนือกว่าเกาหลีใต้และทำได้ดีมากกว่าเกาหลีใต้เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นพร้อมๆกันครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์หลังจากที่ไทยของเราพ่ายให้กับเบลเยียมอย่างน่าเสียดายไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกบอกว่าทุกทีมก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นคือเหตุผลที่ถ้าเราแพ้หรือชนะเราจะได้เรียนรู้บทเรียนหลังการแข่งขันปรับปรุงข้อเสียและทำให้ดีขึ้นในเกมต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเชียร์สุดใจเพื่อประเทศไทยผู้เล่นไทยทุกคนอย่าท้อถอยคุณได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากฉันทำต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้ำตาซึมแทนไทยแลนด์แต่ไม่ใช่เพราะทีมไทยแพ้ เพราะฉันเห็นว่าพวกเขาทำงานอย่างหนักและเล่นเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้รักพวกเขาและหวังว่าจะเกิดสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังไม่เพียงพอสำหรับระดับโลกที่ทีมไทยแพ้เบลเยียมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องยอมรับว่าจีนเล่นเก่งมากถึงไทยจะเป็นรองจีนมากแต่ก็จงเล่นให้เต็มที่ ต่อมาบอกว่าประเทศไทยมีความเข้มแข็งและเห็นอกเห็นใจเกมนี้คือการต่อสู้อย่างดุเดือดนี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเรารักพวกเขาในฐานะแฟนกีฬาชาวตุรกีขอบคุณแฟนกีฬาชาวตุรกีมากๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแม้ว่าไทยจะแพ้แต่ยังมีครั้งต่อไปเสมอและหวังว่าในเกมต่อไปจะไม่มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วสู้ต่อไปพวกคุณคือความภาคภูมิใจของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รักพวกคุณจากฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขายังคงทำได้ดีมากแม้ว่าผู้เล่น2คนของพวกเขาจะรับอาการบาดเจ็บก็ตามนี่อาจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของประเทศไทยสำหรับ VNL เนื่องจากเกือบทุกนัดของพวกเขามีแต้มจากการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีชนะและก็มีแพ้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องมั่นคง ประเทศไทยเป็นทีมที่ผมรัก และจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไป ในฐานะตุรกีเราก็แพ้จีนเช่นกัน แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง สุดยอดไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมชอบสไตล์การเล่นของทีมไทยมาก และทีมไทยก็มีเกมรุกที่หลากหลาย ฉันหวังว่าพวกคุณจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย รักเมืองไทย เดี๋ยวเจอกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แมตช์ยอดเยี่ยมสปิริตของไทย พวกคุณทำได้สำหรับเกมต่อไปอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม้ว่าทีมไทยจะแพ้เกมนี้ แต่ผมก็ยังภูมิใจกับพวกเขา พวกเขาเป็นความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความรักและกำลังใจจากฟิลิปปินส์ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกมที่ดีที่สุดของฤดูกาลและประเทศไทยเป็นทีมที่น่าจับตามองอย่างจริงจัง บล็อกและการป้องกันของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก ว้าว ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่บางทีมส่งทีม B ในการแข่งขันครั้งนี้ คือการปกป้องผู้เล่นที่เก่งกาจจากอาการบาดเจ็บก่อนงานใหญ่ Women World Champ กำลังจะมาหลังจากนี้ ฉันหวังว่าทัดดาวจะไม่มีอาการบาดเจ็บ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทย พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจึงยากที่จะท้าทายในแต่ละนัด อย่างไรก็ตามเบลเยียมก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าปีก่อนๆเช่นกัน ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมสำหรับการแข่งขัน 5 เซตที่น่าตื่นเต้น ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังคงเป็นผลงานที่น่าทึ่งและมหัศจรรย์ของทีมไทยแลนด์ เราจะสนับสนุนคุณต่อไปเมื่อมีการแข่งขัน VNL ที่ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์รักประเทศไทย รักเสื้อแขนกุดของพวกคุณ เสื้อสวยมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้บรรยายลงท้ายด้วย What a game เขาเชียร์ทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า 5 เซตประสิทธิภาพเยี่ยมทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเป็นคนบราซิล Thailand I love you you are strong คุณแข็งแรง คุณเล่นได้ดีมาก มีชัยชนะและความพ่ายแพ้ แต่ฉันจะติดตามให้กำลังใจคุณเสมอ บราซิลรักคุณ ผมรักคุณ ประเทศไทย ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แมตช์นี้เนี่ยมันมาก ทีมไทยมีโอกาสปิดเกมสูง แต่ทีมไทยพลาดไปนิดเดียว เบลเยียมเกือบแพ้อีกแล้ว แต่เห็นด้วยกับทีมสาวไทย ขอให้คุณสนุกกับการต่อสู้ที่คู่คี่กับทีมชั้นนำของยุโรป การต่อสู้ครั้งใหม่ฉันยังรักทีมสาวไทยเสมอ ทำลายทีมยุโรปทั้งหมดจากอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสู้ต่อไปนะทุกคน แม้ว่าคุณจะไม่ชนะในเกมวันนี้ แต่การเล่นของคุณชนะใจฉัน ขอให้ทัดดาวหายจากอาการบาดเจ็บ ขอแสดงความยินดีกับเบลเยียม สู้ต่อไปเด็กน้อยจากเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นทีมที่น่าทึ่งตื่นตาตื่นใจ และแสดงเห็นถึงคุณค่าและความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา สมาชิกเก่าของเขาอำลาสนามพร้อมกัน เราเลยกังวลว่าพวกเขาจะเล่นได้ดีไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่พวกเขาแสดงเห็นว่าพวกเขายังเล่นได้ดี โดยเฉพาะผู้เล่นอายุน้อยของพวกเขา ฉันคิดว่าพวกเขาเกือบจะอยู่ระดับเดียวกับญี่ปุ่น ไทยเหนือกว่าเกาหลีทำได้ดีมากจากเกาหลี ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารักทีมไทยมาก คุณกำลังเล่นด้วยความสนุกสนาน และรอยยิ้มในเกม เดินหน้าต่อไป Go Go Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เป็นไรประเทศไทย คุณทำได้ดี มาเตรียมตัวสำหรับนัดต่อไปกันเถอะ อาเซียนภูมิใจ ฉันมาจากมาเลเซีย ภูมิใจในทีมไทยมาก ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยเนี่ยมีแฟนคลับเยอะมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทย แฟนจากฟิลิปปินส์มาให้กำลังใจเสมอ หายไวๆหายไวทัดดาวกับปิยนุชคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า top form ของเกมไทยแลนด์เราภูมิใจในผลงานและเกมของทีมคุณมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดที่เคยมีมา แม้จะแพ้ก็ไม่เป็นไร สู้ต่อไปไทยแลนด์สู้ๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเชียร์ประเทศไทย เพราะเล่นสนุกและมีทักษะที่น่าทึ่งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถึงพี่น้องชาวไทยของฉัน ขอบคุณมากครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีม ไทยสู้ต่อไปเมื่อทัดดาวเจ็บขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยแลนด์ทีมที่ 2 ที่ฉันเชียร์จากบราซิล ขอบคุณมากครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบางทีประเทศไทยอาจจะมั่นใจเกินไปเล็กน้อย หลังจากเอาชนะเซอร์เบีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเราชาวฟิลิปปินส์รักและสนับสนุนทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าภูมิใจแทนคุณทีมชาติไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยแลนด์สุดยอดสนับสนุนไทยแลนด์จากอินโดนีเซียเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความภาคภูมิใจของเอเชียไทยแลนด์จากประเทศญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารักทีมไทยเป็นกำลังใจกับทุกแมตช์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รักประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยช่างน่าอัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความสูงกลายเป็นข้อได้เปรียบของเบลเยียม วันนี้ทุกคนทำเต็มที่แล้วแพ้ไม่เป็นไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเบลเยียมโชคดีกว่าไทยก็แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยเสียแต้มไปจากลูกหยอดของฝั่งตรงข้ามหลายแต้มมาก หวังว่าจะหาทางแก้ไขโดยเร็ว พรุ่งนี้เจอจีนคงไม่หวังที่จะชนะ แต่ขอสักหนึ่งเซตก็ยังดี คนที่บาดเจ็บก็ขอให้หายไวๆ หวังว่าจะไม่เจ็บมาก และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าไทยเจ้าเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรายการนี้ เรียบร้อยแล้วครับ คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติครับ ที่พูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทย หลังจากที่พ่ายให้กับเบลเยียมไป 3-2 เซต ต้องเรียกว่าสุดบิดมากๆครับ และวันนี้เองครับสาวไทยยังมีแมตช์การแข่งขันอยู่นะครับ ต้องเจอกับทีมชาติจีน ผมบอกว่ามันแน่นอนครับ มาช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพวอลเลย์บอลสาวไทยกันนะครับ สาวไทยสู้ๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ